สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับคลิปนี้มากลางดึกครับเป็นช่วงรอยต่อระหว่างวันที่หนึ่งกันยายน กับวันที่สองกันยายนเพราะเป็นช่วง ห้าหกทุ่มจะเข้า จะหกทุ่มวันที่สองกันยายนวันที่หนึ่งกันยายนนะครับหกทุ่มวันที่หนึ่งกันยายนแล้วก็จะ เข้าสู่วันที่สองกันยายนนะครับก็ มีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบครับกรมบัญชีกลาง ออกข่าวแล้วนะครับว่าจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพตกเบิกผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอายุหกสิบปีขึ้นไปสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ดูรายละเอียดข่าวครับ วันนี้ครับที่เว็บไซต์กรมบัญชีกลางนะครับ ได้ โพสต์ข่าวนะครับ ข่าวกรมบัญชีกลางเป็นข่าวฉบับที่ สี่สิบทับสองห้าหกสี่ ลงวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ หัวข้อข่าวบอกว่า สามกันยายนหกสี่กรมบัญชีกลางจ่ายเงิน สงเคราะห์เพื่อการยังชีพตกเบิกผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายละเอียดของข่าวครับ นางแก้วการวสุพรพงศ์ รองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่าเนื่องจากคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติมีมติเมื่อวันที่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เห็นชอบการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐจากกองทุนผู้สูงอายุ โดยกรมบัญชีกลางทำหน้าที่ในการจ่ายเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้มีสิทธิ์ตามอัตราการจ่ายเดิมในวงเล็บผู้สูงอายุ ที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปีจะได้รับความช่วยเหลือหนึ่งร้อยบาทต่อเดือน และผู้สูงอายุที่มีรายได้เกิน สามหมื่น บาทต่อปีแต่ไม่เกินแสนต่อปีจะได้รับความช่วยเหลือห้าสิบบาทต่อเดือนซึ่งจะจ่ายย้อนหลังดังนี้ปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามจ่ายสี่เดือนในวงเล็บมิถุนายนถึงกันยายนหกสาม ปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จ่ายหกเดือนแบบเดือนเว้นเดือนในวงเล็บตุลาคม และธันวาคมหกสามกุมภาพันธ์ เมษายนมิถุนายนและสิงหาคมหกสี่ สำหรับเงื่อนไขของผู้มีสิทธิ์จะต้องเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีอายุครบหกสิบปีขึ้นไปก่อนเดือนที่ได้รับเงินสงเคราะห์ โดยกรมบัญชีกลางจะจ่ายเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ในวงเล็บ e-money ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้มีสิทธิ์ในวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซึ่งวงซึ่งวงเงินดังกล่าวสามารถใช้ชำระค่าสินค้าหรือบริการผ่านเครื่องชำระ อิเล็กทรอนิกส์ในวงเล็บเครื่อง อี ดี ซี หรือแบบแอปพลิเคชันถุงเงินประชารัฐที่ร้านธงฟ้า ราคาประหยัดพัฒนา เศรษฐกิจท้องถิ่นหรือร้าน ค้าประชารัฐกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองรวมทั้งสามารถถอนเป็นเงินสดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของบมจ.ธนาคารกรุงไทย หรือสาขาของบมจ.ธนาคารกรุงไทยทั้งนี้หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center กรมบัญชีกลาง ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ หรือ call center บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ศูนย์ สอง ห หนึ่งศูนย์เก้า สองสามสี่ห้า ในวันและเวลาราชการโฆษกกรมบัญชีกลางกล่าวครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ